ทัวร์ลงทิมพิธาไม่ขอติดตามอีกต่อไป หลังพูดประโยคนี้ออกมากลางรายการ จากกรณีที่ว่านายกทิมพิธาได้ออกมาออกรายการของหนุ่มกรรชัย ก่อนจะมีการโหวตเลือกนายกในวันที่ 13 กรกฎาคม 2516 โดยตอนหนึ่งช่วงเริ่มต้นรายการที่ทิมพิธาได้เปิดเผยความสัมพันธ์กับแอปทักษอร โดยได้เผยว่าเจ้าตัวว่าไงผมก็ว่างั้น เพราะยังไม่ได้เตรียมมา ซึ่งแอปเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานไม่ถึงสนิท แต่มีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน ซึ่งที่มารายการโหนกระแสวันนี้ก็ได้แอปเป็นคนติดต่อ และเป็นหนึ่งเหตุผลที่มาดูแล แต่ตอนนี้ขอโฟกัสอยู่ที่เรื่องการเมืองและพี่พิมพ์ ล่าสุดทำเอาชาวโซเชียลต่างเข้ามาถล่มพ่อเป็นจำนวนมาก หลังไปออกรายการโหนกระแส อาทิเช่น ไม่ต้องหาใครมาช่วยเลี้ยงน้องพี่พิมพ์เลย แม่ต่ายเลี้ยงมาตลอดอย่างดี เกลียดโหนกระแสวันนี้จริงๆ แม่ออกรายการไหนจะพูดถึงอีพ่อแบบดีตลอด เป็นห่วงตลอด แต่หันมาทางอีพ่อ เอาแต่ทำหน้าเขินหน้าแดงกับผู้หญิงคนใหม่ ไม่ save หรือให้เครดิตอะไรแม่ของลูกเลย เป็นผู้ชายที่ไม่แมน คงจะจริงที่คุณต่ายกล่าว เขาอาจจะไม่ทำดีกับเรา แต่ทำดีกับคนอื่น แม่ยังไงก็คือแม่ ไม่ต้องหาคนมาช่วยเลี้ยง อีกหน่อยยิ่ง เป็นลูกสาวลูกเริ่มโต สรีระเปลี่ยนร่างกายเปลี่ยน คุณแม่ยิ่งต้องใกล้ชิดที่สุด เพราะรู้ใจลูกสาวที่สุด จากแม่ลูกสาวสองคน พี่หนุ่มพูดไม่ถูกหูเลย แม่ต่ายเลี้ยงเองก็ได้ไม่เห็นต้องหาคนมาช่วยเลี้ยงเลยเป็นต้น ขอบคุณที่มาของข่าวจาก สยามนิวส์